เพชฌฆาตสีดำ ให้เสียงโดยน้าชู บทที่หนึ่ง แสงอรุณแรกเริ่มสาดส่องผ่านเรือนยอดไม้สูงใหญ่ หยดน้ำค้างกระทบใบไม้ดังแผ่วเบากำพลพรานป่าผู้ชำนาญแห่งเทือกเขาตะนาวศรีลืมตาตื่นในกระท่อมพักแรมของตน เสียงนกเงียบผิดปกติจนน่าขนลุก ความรู้สึกไม่สบายใจบางอย่างกัดกินในอก สิบห้าปีในป่าลึกสอนให้เขารู้ว่าเมื่อใดที่ธรรมชาติเงียบงันมักจะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเสือกำลังล่าเหยื่องูจงอางกำลังเลื้อยผ่านหรือบางครั้ง มนุษย์ที่อันตรายยิ่งกว่าสัตว์ร้าย กำพลลุกขึ้นจากเตียงไม้ไผ่ที่สานด้วยมือเดินไปที่ชั้นวางอุปกรณ์ซึ่งแขวนอยู่บนผนังกระท่อมเขาคาดเข็มขัดหนังที่มีมีดพกติดอยู่ มีดเหน็บที่ลับคมจนแทบผ่าคนได้และสะพายปืนลูกซองคู่ใจที่ใช้มาตลอดสิบปีออกสำรวจพื้นที่โดยรอบ อากาศเย็นเยือกยามเช้าทำให้ไอหมอกลอยอ้อยอิ่งเหนือพื้นป่าแสงสลัวทำให้การมองเห็นไม่ชัดนักแต่ประสาทสัมผัสอันว่องไวของกำพลจับความผิดปกติได้ทันที กลิ่นคาวเลือดอ่อนๆลอยมาตามสายลม แปลก เขาพึมพำกับตัวเองพลางสูดดมอากาศอีกครั้งกลิ่นเลือดนี้ไม่เหมือนกลิ่นที่มาจากการล่าของสัตว์ป่ามันเป็นกลิ่นที่สะอาดเกินไปเป็นระเบียบเกินไป เขาย่องไปตามกลิ่นอย่างระมัดระวังเท้าที่สวมรองเท้าบูทหนังเก่าย่ำไปบนพื้นป่าอย่างไร้เสียงทักษะที่ฝึกปรือมาตลอดชีวิตพรานแต่ละก้าวเลือกวางเท้าอย่างแม่นยำหลีกเลี่ยงกิ่งไม้แห้งที่อาจส่งเสียงดัง ไม่กี่นาทีต่อมาเขาพบรอยเลือดแรกบนใบไม้ที่ร่วงหล่น กำพลคุกเข่าลงนิ้วหยาบกร้านแตะรอยเลือดที่ยังไม่แห้งสนิท เลือดยังสดไม่เกินสองชั่วโมง เขาประเมินพลางสังเกตลักษณะของหยดเลือดจากการกระจายตัวบอกทิศทางที่หยดเลือดหยดลงมาและความเร็วที่ร่างถูกเคลื่อนย้าย สายตาคมกริบกวาดมองพื้นดินโดยรอบอย่างละเอียด รอยเท้าที่ประทับบนดินชื้นไม่ใช่ของสัตว์ป่าที่เขาคุ้นเคยแต่เป็นรองเท้าบูทขนาดใหญ่และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ รอยลากยาวพร้อมหยดเลือดที่กระจายเป็นทาง คนร้ายลากศพ เขาสรุปในใจ แต่ทำไมต้องลากเข้าป่าลึก ทำไมไม่ทิ้งศพตรงที่ฆ่า กำพลสูดดมอากาศรอบตัวอีกครั้ง นอกจากกลิ่นคาวเลือดยังมีกลิ่นแปลกปลอมที่ไม่น่าจะมีในป่าดงดิบแห่งนี้ กลิ่นดอกไม้หอมหวาน กลิ่นที่เขาไม่คุ้นเคย ประสบการณ์สอนให้กำพลรู้ว่าการตามรอยในป่าต้องใช้ความระมัดระวังสูง โดยเฉพาะเมื่อเหยื่อที่ตามหาอาจเป็นฆาตกร เขาชะงักชั่วครู่พิจารณาว่าควรกลับไปตามคนมาช่วยไหม แต่เวลาเป็นสิ่งสำคัญ ยิ่งทิ้งไว้นาน หลักฐานยิ่งเลือนหาย เขาตัดสินใจเดินหน้าต่อ แต่ด้วยความระมัดระวังมากขึ้น มือขวากระชับด้ามปืนลูกซองไว้ตลอดเวลา สายตาคอยสอดส่องความเคลื่อนไหวรอบตัว หูเงียบฟังทุกเสียงในป่า รอยลากนำทางเข้าไปเรื่อยๆ กำพลสังเกตการหักของกิ่งไม้เล็กๆ ใบไม้ที่ถูกเหยียบย่ำ และทิศทางของหยดเลือด บางจุดรอยเลือดจางหายไป แต่ประสบการณ์ทำให้เขาอ่านร่องรอยอื่นได้ รอยครูดบนเปลือกไม้ ใบไม้ที่ถูกรบกวน ก้อนดินที่ถูกเตะกระเด็น คนร้ายรู้เส้นทาง กำพลคิดขณะสังเกตว่าเส้นทางที่ถูกเลือกหลบหลีกพื้นที่รกทึบหรือเดินลำบาก มันต้องเคยมาที่นี่มาก่อน หลังจากเดินตามรอยมาราวสิบนาที เขาก็มาถึงโพรงไม้ใหญ่ที่มีอายุนับร้อยปี ต้นไม้ขนาดมหึมาที่โพรงด้านในกว้างพอจะซ่อนศพได้สบาย กำพลชะงักฝีเท้า สูดหายใจลึก มือขวากระชับด้ามปืนลูกซอง ขณะที่มือซ้ายล้วงมีดพกที่เหน็บไว้ที่เอว เขาค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ ระวังไม่ให้เกิดเสียง แม้แต่การหายใจยังควบคุมให้เบาที่สุด แต่ภาพที่เห็นในโพรงไม้ทำให้แม้แต่พรานป่าผู้ผ่านโลกมาอย่างมากมายอย่างเขายังต้องสะท้าน ร่างของชายวัยกลางคนถูกจัดวางอย่างประณีต นอนหงายเหมือนกำลังนอนหลับ มือทั้งสองไขว้กันบนอก ดอกกุหลาบสีดำสนิทวางอยู่บนนิ้วมือที่เย็นเฉียบ เสื้อผ้าของศพสะอาดเรียบร้อย ไม่มีร่องรอยต่อสู้ มีเพียงรอยแผลเดียวที่คอ รอยเฉือนเพียงครั้งเดียวที่แม่นยำและสะอาดเกินกว่าจะเป็นฝีมือสัตว์ป่า นี่ไม่ใช่การฆ่าธรรมดา กำพลพึมพำขณะสำรวจศพอย่างละเอียด คนร้ายรู้จักป่าดี รู้ว่าโพรงไม้นี้อยู่ตรงไหน และที่สำคัญ มันยังอยู่แถวนี้ เขาสังเกตรอยเลือดบนคอศพ การแข็งตัวของศพบ่งบอกว่าเพิ่งเสียชีวิตไม่เกินสามชั่วโมงที่น่าสนใจคือรอยแผลที่คอมันคมกริบแม่นยำไม่มีรอยฟันเลื่อยไม่มีรอยสับ มีเพียงรอยเฉือนเดียวที่ตัดเส้นเลือดใหญ่ขาดในครั้งเดียว ต้องเป็นมีดที่คมมาก กำพลครุ่นคิด และคนร้ายต้องรู้จุดตายร่างกายมนุษย์ดี เขาหันเหความสนใจไปที่ดอกกุหลาบดำดอกไม้ที่ไม่มีทางเติบโตในป่าแถบนี้ กลีบยังสดใหม่ไม่เหี่ยวเฉาแสดงว่าต้องถูกเด็ดมาไม่นานการดอกถูกตัดอย่างเรียบร้อยด้วยของมีคมไม่มีหนามเหลืออยู่ คนร้ายวางแผนมาอย่างดีเตรียมดอกไม้มาด้วย รู้ว่าจะฆ่าที่ไหนจะซ่อนศพที่ไหน นี่ไม่ใช่การฆ่าแบบบ้าคลั่งหรือบันดาลโทสะ กำพลสำรวจพื้นที่โดยรอบโพรงไม้อย่างละเอียดแต่ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ไม่มีรอยเท้าที่สับสนวุ่นวายมีเพียงรอยเท้าเดียวกับที่เขาพบก่อนหน้านี้รอยบู๊ขนาดใหญ่ที่เดินอย่างมั่นคง เหยื่อต้องถูกฆ่าที่อื่น เขาวิเคราะห์ แล้วถูกลากมาที่นี่ แต่ทำไม ทำไมต้องเสี่ยงลากศพเข้าป่าลึก เขาสังเกตใบหน้าศพอีกครั้งไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มีรอยเขียวช้ำไม่มีร่องรอยการถูกมัดหรือทรมานผู้ตายสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวที่ดูมีราคากางเกงสแล็กสีดำรองเท้าหนังขัดมันชุดที่ไม่เหมาะกับการเดินป่าแม้แต่น้อย คนในเมือง กำพลสรุปพลางค้นกระเป๋าเสื้อและกางเกงศพอย่างระมัดระวังแต่ไม่พบสิ่งใดเลยไม่มีกระเป๋าสตางค์ไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีบัตรประชาชน คนร้ายเอาของมีค่าไปหมด หรือไม่ก็ตั้งใจไม่ให้ระบุตัวผู้ตาย กำพลลุกขึ้นยืนสำรวจรอบโพรงไม้อีกครั้งสายตาเหยี่ยวของเขาจับจ้องทุกรายละเอียดจนไปสะดุดกับรอยขีดข่วนเล็กๆบนเปลือกไม้ด้านในโพรง รอยขูดขีดที่ดูเหมือนถูกทำขึ้นอย่างจงใจ เขาก้มลงส่องไฟฉายดูใกล้ๆรอยขีดนั้นเป็นตัวเลข สอง สาม เก้า รหัสอะไร เขาพึมพำกับตัวเองพลางจดบันทึกลงในสมุดเล็กๆที่ติดตัว ขณะที่กำลังครุ่นคิดเสียงกิ่งไม้หักดังแว่วมาจากที่ไกล กำพลชะงักหูเงียบฟังอย่างตั้งใจ เสียงฝีเท้าย่ำใบไม้แห้งมาจากทิศตะวันออกห่างออกไปราวห้าสิบเมตรและกำลังมุ่งมาทางนี้กำพลรีบหลบเข้าที่กำบังซ่อนตัวอยู่หลังไม้ใหญ่ใกล้ๆมือกระชับปืนลูกซองหัวใจเต้นแรงสม่ำเสมอประสาทสัมผัสทุกส่วนตื่นตัวเต็มที่ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆคราวนี้มีเสียงกิ่งไม้หักดังชัดเจนแต่ดูเหมือนจะดังเกินไป เหมือนคนที่เดินมาตั้งใจให้ได้ยินเสียง พี่กำพล เสียงตะโกนดังมา พี่กำพลอยู่แถวนี้หรือเปล่า กำพลผ่อนลมหายใจเขารู้จักเสียงนั้นดี อยู่นี่ เขาตะโกนตอบพลางก้าวออกจากที่ซ่อน มีอะไรหรือไอ้หนุ่ย หนุ่ยเด็กหนุ่มลูกชาวบ้านที่มักมาช่วยเขาล่าสัตว์โผล่พ้นพุ่มไม้เข้ามาหอบหายใจเล็กน้อย ผู้ใหญ่ให้ผมมาตามน่ะ หนุ่ยพูดพลางหอบ มีคนแปลกหน้าตายที่ริมห้วยครับ ห่างจากหมู่บ้านไปทางทิศเหนือราวกิโลเมตรครึ่ง กำพลนิ่งไปความรู้สึกไม่สบายใจกัดกินในอก ศพอีกศพ ครับพี่สมชายเก็บเห็ดไปเจอเข้าเลยรีบวิ่งมาแจ้งกับผู้ใหญ่ หนุ่ยเล่า เขาบอกว่าศพถูกจัดในท่าแปลกๆมีดอกไม้วางไว้ด้วย ดอกกุหลาบสีดำ กำพลถามเสียงเครียด ครับ หนุ่ยตาโต เฮ้ย พี่รู้ได้ไง แทนที่จะได้คำตอบกำพลชี้ไปที่โพรงไม้หนุ่ยเดินไปดูแล้วผงะถอยหลังเมื่อเห็นศพ นี่มัน ใช่มันที่ริมห้วย กำพลพูดเสียงเรียบ ฟังนะหนุ่ยกลับไปบอกผู้ใหญ่ว่าเจอศพที่นี่ด้วยบอกให้แจ้งตำรวจและอย่าให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับที่เกิดเหตุ แล้วพี่จะยังไงครับ พี่จะไปตรวจดูศพที่ริมห้วย กำพลตอบ สองศพในเวลาไล่เลี่ยกันในป่าเดียวกัน คนร้ายต้องการส่งสารอะไรบางอย่าง ให้ผมไปด้วยไหมครับ ไม่ต้อง กำพลส่ายหน้า กลับไปหาผู้ใหญ่บ้านเถอะบอกท่านว่าให้เตรียมคนไว้พี่จะกลับไปเร็วๆนี้ หนุ่ยพยักหน้าและรีบวิ่งกลับไปทางหมู่บ้านกำพลมองตามร่างเด็กหนุ่มจนลับสายตาก่อนหันมาที่ศพในโพรงไม้อีกครั้ง สองสามเก้า เขาทวนตัวเลขที่เห็นในใจพลางมองดอกกุหลาบดำที่วางอยู่บนอกศพ และดอกไม้ที่ไม่ควรมีในป่านี้ มึงต้องการบอกอะไรนะ สักพักกำพลตรวจสอบอาวุธและอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนมุ่งหน้าไปทางริมห้วยที่พบศพที่สอง ในใจนึกถึงคำสอนของพ่อที่เคยบอกไว้ ในป่าลึกสัตว์ร้ายที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เสือไม่ใช่งูแต่เป็นมนุษย์ที่สูญเสียความเป็นมนุษย์ และตอนนี้เขากำลังไล่ล่าสัตว์ร้ายที่อันตรายที่สุดในป่าแห่งนี้ เพชฌฆาตผู้หลงไหลในดอกไม้สีดำ หนุ่ยวิ่งฝ่าความมืดของป่าดงดิบ เหงื่อไหลโซมกายแม้อากาศยามเช้าจะเย็นเฉียบเสียงหัวใจเต้นรัวในอกดังกลบเสียงเท้าที่ย่ำใบไม้แห้ง ภาพศพในโพรงไม้ยังติดตาเขาไม่วายโดยเฉพาะกุหลาบสีดำที่วางอย่างประณีตบนอกศพ เหมือนการประชดประชันของความตายที่แฝงความงดงามอันน่าพิศวง แสงแดดอ่อนๆเริ่มส่องผ่านเรือนยอดไม้ลงมากระทบพื้นป่าเป็นริ้วๆทำให้หนุ่ยมองเห็นเส้นทางชัดเจนขึ้นเขารู้ดีว่าต้องรีบ ศพสองศพในป่าเดียวกันในเวลาไล่เลี่ยกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญยิ่งคิดเท่าไหร่ความหวาดกลัวก็ยิ่งกัดกินในอก หมู่บ้านเริ่มปรากฏแก่สายตาควันไฟจากครัวเรือนลอยเอื่อยในอากาศยามเช้าเสียงไก่ขันและเสียงสุนัขเห่าหอนดังแว่วมา บ้านผู้ใหญ่สุเทพอยู่ไม่ไกลนัก เรือนไม้สักทรงไทยหลังใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางหมู่บ้าน ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ หนุ่ยตะโกนเสียงแหบแห้งขณะวิ่งขึ้นบันไดเรือน ผู้ใหญ่สุเทพซึ่งกำลังสนทนากับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ระเบียงเรือนหันขวับมาสีหน้าเคร่งเครียดของผู้ใหญ่บ่งบอกว่าท่านกำลังหารือเรื่องศพที่พบริมห้วย มีอะไรหนุ่ย ผู้ใหญ่ถาม พี่กำพลว่ายังไงบ้าง หนุ่ยหอบหายใจอย่างแรงก่อนเอ่ยคำพูดที่ทำให้ทุกคนบนระเบียงเรือนถึงกับตะลึง พบศพอีกศพครับที่โพรงไม้ใหญ่แถวห้วยกระสือ เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที ชาวบ้านที่อยู่บนระเบียงต่างมองหน้ากันด้วยความตกใจบางก็กระซิบกระซาบด้วยความหวาดกลัวผู้ใหญ่สุเทพยกมือห้ามเสียงพูดคุยก่อนเดินมาหาหนุ่ย เล่ามาให้ละเอียด น้ำเสียงผู้ใหญ่เคร่งขรึมดวงตาคมปราบมองหนุ่ยอย่างจริงจัง หนุ่ยเล่าทุกอย่างที่พบเห็นตั้งแต่การพบกำพลที่โพรงไม้ลักษณะศพดอกกุหลาบดำและคำสั่งของกำพลที่ให้แจ้งตำรวจ เสียงของเด็กหนุ่มสั่นเครือเล็กน้อยขณะเล่าถึงรายละเอียดของศพ พี่กำพลบอกว่าจะไปดูศพที่ริมห้วยครับ หนุ่ยเล่าจบ และให้เตรียมคนไว้ก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าทำอะไรต่อ ผู้ใหญ่สุเทพนิ่งคิดอยู่ครู่ก่อนหันไปทางชาวบ้านที่ยืนฟังอยู่ พี่แดงพี่ชาติตามผมไปที่ริมห้วยส่วนลุงเสือไปช่วยรวบรวมพรานเก่งๆในหมู่บ้านมาให้หน่อยคราวนี้เรื่องใหญ่แล้ว จากนั้นหันมาทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน โทรแจ้งตำรวจทีบอกว่าพบศพสองศพในเขตป่าบ้านเราน่าจะเป็นคดีฆาตกรรม แล้วก็ ผู้ใหญ่ชะงักเล็กน้อย บอกด้วยว่ามีลักษณะพิเศษมีดอกกุหลาบดำวางไว้ที่ศพทั้งสองที่ เสียงฮือฮาดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังกว่าเดิมบางคนถึงกับร้องออกมาด้วยความตกใจ ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วระเบียงเรือน เงียบ ผู้ใหญ่ตวาดเสียงดัง ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครหรือยังอยู่แถวนี้หรือเปล่าทุกคนต้องระวังตัวอย่าออกไปในป่าคนเดียวและถ้าเห็นคนแปลกหน้าให้รีบมาแจ้งผม ผู้ใหญ่หันมาทางหนุ่ย ส่วนเจ้ากลับไปพักผ่อนก่อนเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ผมขอตามไปด้วยคนได้ไหมครับ หนุ่ยถามเสียงสั่น พี่กำพลอาจต้องการความช่วยเหลือ ผู้ใหญ่สุเทพมองดวงตาที่เต็มไปด้วยความกล้าของเด็กหนุ่มก่อนพยักหน้าช้าๆได้แต่ต้องอยู่กับข้าตลอดห้ามแยกไปไหนคนเดียวเข้าใจไหม หนุ่ยพยักหน้ารับขณะที่ผู้ใหญ่เดินเข้าไปในเรือนเพื่อเตรียมอุปกรณ์เด็กหนุ่มมองออกไปยังป่าทึบที่ทอดยาวสุดสายตา แสงแดดยามเช้าที่ส่องผ่านหมอกทำให้ป่าดูลึกลับและน่ากลัวยิ่งกว่าเคย ในใจของหนุ่ยนึกถึงคำพูดของกำพลที่เคยสอนเขาเรื่องการล่าสัตว์ เวลาตามรอยเสืออย่าลืมว่าเสือก็กำลังตามรอยเราเหมือนกัน แต่คราวนี้พวกเขาไม่ได้กำลังตามรอยเสือแต่เป็นฆาตกรที่อันตรายยิ่งกว่าสัตว์ร้ายใดในป่า กลิ่นหอมของดอกไม้ป่าที่เบ่งบานยามเช้าลอยมาตามสายลมผสมกับกลิ่นควันไฟจากครัวเรือนที่กำลังหุงหาอาหาร เสียงนกกางเขนร้องแข่งกับเสียงไก่ตอนรับแสงอรุณทว่าบรรยากาศอันสงบสุขของหมู่บ้านกลับถูกแทนที่ด้วยความหวาดหวั่นเมื่อข่าวร้ายแพร่สะพัด ผู้ใหญ่สุเทพก้าวออกจากเรือนพร้อมอาวุธครบมือทั้งปืนลูกซองมีดพกและไฟฉาย เหงื่อผุดซึมที่หน้าผากอันกว้างของชายวัยสี่สิบห้าร่างกำยำที่ผ่านการใช้งานหนักในป่ามาไม่แพ้กำพล ทั้งสองเติบโตด้วยกันเรียนรู้วิถีพรานจากพ่อของกำพล แต่ขณะที่กำพลเลือกเส้นทางพรานป่าเต็มตัวสุเทพกลับมาดูแลหมู่บ้านในฐานะผู้ใหญ่บ้านคนใหม่เมื่อห้าปีก่อน แม้อากาศยามเช้าจะเย็นแต่ความกังวลฉายชัดบนใบหน้าที่เคยเด็ดเดี่ยวสุเทพรู้ดีว่าถ้ากำพลถึงกับต้องส่งข่าวมาเรียกคนช่วย เรื่องต้องร้ายแรงกว่าที่คิดเพราะตลอดสิบห้าปีที่รู้จักกัน เขาไม่เคยเห็นกำพลขอความช่วยเหลือจากใครมาก่อน พี่แดง ผู้ใหญ่เรียกชายร่างผอมที่ยืนอยู่ใกล้ๆน้ำเสียงหนักแน่นเหมือนทุกครั้งที่มีเรื่องสำคัญ พี่ช่วยหาพรานป่าสักสี่ห้าคนทีเราต้องแบ่งกำลังกันบางส่วนไปที่ริมห้วยบางส่วนไปที่โพรงไม้ น้าแดงพยักหน้าก่อนรีบจากไป เสียงฝีเท้าของเขาดังกระทบพื้นไม้แล้วหายไปในความวุ่นวาย พี่ชาติ ผู้ใหญ่หันไปทางชายร่างล่ำที่มีรอยสักเสือคาบดาบที่แขน จัดคนเฝ้าทางเข้าออกหมู่บ้านทุกทางอย่าให้คนแปลกหน้าเข้าออกโดยไม่ได้รับอนุญาต กลิ่นน้ำค้างยามเช้าผสมกับกลิ่นดินชื้นลอยมาตามสายลมอ่อน เสียงใบไม้ไหวดังแผ่วเบาราวกับธรรมชาติกำลังกระซิบเตือนถึงภัยอันตรายที่ซ่อนอยู่ ทุกคนฟังให้ดี ผู้ใหญ่เสียงดังฟังชัด นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆมีศพตายสองศพในป่าของเราและคนร้ายอาจจะยังอยู่แถวนี้ห้ามใครแตะต้องศพโดยเด็ดขาดรอให้หมอกับตำรวจมาตรวจสอบก่อน เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากทางทิศใต้ของหมู่บ้าน ลุงเสือพรานอาวุโสของหมู่บ้านมาพร้อมกับพรานป่าอีกสี่คนแต่ละคนพกอาวุธครบมือใบหน้าเคร่งเครียดแต่เด็ดเดี่ยว ผู้ใหญ่ ลุงเสือทักน้ำเสียงหนักแน่น ผมรวบรวมคนมาแล้วทุกคนเป็นพรานที่รู้จักป่าดี ผู้ใหญ่พยักหน้ามองดูพรานแต่ละคนด้วยสายตาคมกริบ เราจะแบ่งเป็นสองทีมทีมแรกไปที่ริมห้วยกับผมทีมที่สองตามไปดูที่โพรงไม้แต่ห้ามแตะต้องอะไรทั้งนั้นให้คอยเฝ้าระวังและสังเกตการ กลิ่นอายความตายที่ลอยมากับสายลมทำให้บรรยากาศยามเช้าดูหม่นหมองลง เสียงนกที่เคยร้องรับแสงตะวันเริ่มเงียบหายเหลือเพียงเสียงกระซิบกระซาบของชาวบ้านที่มามุงดูการเตรียมการ นุย ผู้ใหญ่หันมาทางเด็กหนุ่มที่ยืนสั่นเทาเล็กน้อย เจ้าไปกับพวกที่ไปทางริมห้วยอยู่ใกล้ๆล่ะอย่าแยกไปไหนคนเดียว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านวิ่งหน้าตื่นมาจากเรือน ผู้ใหญ่ครับตำรวจบอกว่าจะมาถึงในอีกชั่วโมงพร้อมกับทีมแพทย์ ดี ผู้ใหญ่พยักหน้า งั้นเราต้องรีบก่อนที่หลักฐานจะถูกทำลาย หรือแย่กว่านั้น ก่อนจะมีศพที่สาม เสียงนกเขาแมวดังแว่วมาจากป่าลึกเหมือนเสียงหัวเราะเยาะทำให้ทุกคนขนลุกซู่ ผู้ใหญ่สุเทพกระชับปืนในมือก่อนออกคำสั่งสุดท้าย จากนั้นก็ยืนนิ่งครู่หนึ่งสายตาทอดมองไปยังป่าทึบเบื้องหน้าความทรงจำย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบปีก่อนวันที่เขากับกำพลเพิ่งเริ่มออกล่าสัตว์ด้วยกันครั้งแรกภายใต้การสอนของพ่อกำพล พรานใหญ่ผู้เป็นตำนานของหมู่บ้าน เวลานี้ผู้ใหญ่กำลังคิดถึงอดีต ความทรงจำหลั่งไหลกลับมา คิดถึงคืนหนึ่งคืนที่กำพลกับตัวเขา ต้องช่วยพรานใหญ่ ล่าเสือกินคน เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในคืนเดือนแรมเสือตัวใหญ่บุกเข้ามากินวัวในหมู่บ้านและฆ่าชีวิตเด็กชายวัยสิบขวบไปต่อหน้าต่อตา พรานใหญ่นำทีมออกตามล่าในคืนนั้นเองพาเด็กหนุ่มทั้งสองไปด้วยบอกว่านี่คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดของการเป็นพราน มันไม่ใช่แค่การล่าสัตว์ เสียงพรานใหญ่ยังคงก้องในความทรงจำ แต่เป็นการปกป้องคนที่อ่อนแอกว่า ปกป้องหมู่บ้านของเรา คืนนั้นพวกเขาติดตามเสือไปถึงถ้ำในหุบลึก กำพลเป็นคนพบรอยเลือดของใครแม้จะอายุเพียงสิบห้าแต่สัญชาตญาณพรานของเขาเฉียบคมยิ่งกว่าผู้ใหญ่หลายคนส่วนสุเทพเป็นคนคอยระวังหลังให้ พวกเขาทำงานเป็นทีมได้ดีมาตั้งแต่ยังเด็ก แต่เหตุการณ์ที่ทำให้สุเทพและพรานกำพลกลายเป็นพี่น้องกันจริงๆก็คือคืนที่ต้องเผชิญหน้ากับหมีควาย เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อสิบปีก่อน หมีควายตัวใหญ่ที่สูงเกือบสองเมตรไม่ยืนสองขาน้ำหนักคงไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยกิโลกรงเล็บยาวราวคืบมันบุกเข้ามาในเขตล่าสัตว์ของพวกเขายามเย็นขณะที่ทั้งคู่กำลังดักรอเก้งอยู่ กำพลเป็นคนเห็นมันก่อนแต่แทนที่จะถอยเขากลับตะโกนเตือนสุเทพให้หนีไปทางอื่นตัวเองกลับต้องวิ่งเบี่ยงความสนใจของหมี หมีควายตวัดกรงเล็บใส่กำพล เสียงเสื้อและเนื้อฉีกขาดแต่แทนที่กำพลจะล้มลงเขากลับกัดฟันฝืนความเจ็บปวดพลิกตัวหลบการโจมตีครั้งที่สองพร้อมกับชักมีดออกจากเอว อย่าบ้า สุเทพตะโกนเตือนเห็นเลือดไหลนองหลังเพื่อน มันตัวใหญ่เกินไป แต่กำพลไม่ฟังเขาประเมินจังหวะการเคลื่อนไหวของหมีอย่างแม่นยำ รอจนมันยืนสองขาเพื่อขู่ขวัญ และพุ่งเข้าไปที่ใต้คางมัน มีดในมือแทงเข้าที่คอแต่ด้วยความหนาของไขมันและกล้ามเนื้อมีดเล่มนั้นไม่อาจเข้าถึงจุดสำคัญ หมีควายคำรามด้วยความเจ็บปวดตวัดกรงเล็บฟาดร่างกำพลกระเด็นไปกระแทกกับต้นไม้เสียงกระดูกหักดังกรอบแต่แม้จะบาดเจ็บสาหัสกำพลกลับลุกขึ้นยืนอีกครั้ง มือกุมมีดแน่นดวงตาเป็นประกายดุดัน กูไม่มีทางให้มึงไปทำร้ายชาวบ้านแน่ เขาพูดเสียงแหบเลือดไหลจากมุมปาก ถ้าจะกินคนมึงต้องผ่ากูก่อน นั่นเป็นตอนที่สุเทพตัดสินใจเด็ดขาดเขาพุ่งตัวหาหมีจากด้านหลังในจังหวะที่มันกำลังโจมตีกำพลอีกครั้ง มีดในมือเขาเล็งไปที่ลำคอหมี จุดที่กำพลทำให้บาดเจ็บไปก่อนแล้ว จากนั้นสุเทพก็แทงมีดเข้าที่แผลเดิมคราวนี้ลึกเข้าไปถึงเส้นเลือดใหญ่ หมีควายแหกปากร้องลั่นป่า พยายามสะบัดร่างของสุเทพออกกรงเล็บฟาดถูกแขนซ้ายเขาเต็มๆแต่เขาไม่ยอมปล่อยมีดกำพลที่เห็นจังหวะพุ่งเข้ามาอีกครั้งคราวนี้เอาไหล่พุ่งชนที่ขาหน้าของหมีทำให้มันเสียหลักล้มลง สองพรานหนุ่มรุมแทงซ้ำที่คอและอกของหมีจนในที่สุดมันก็สิ้นใจแต่ชัยชนะมาพร้อมกับราคาที่แพงกำพลกระดูกซี่โครงหักสามซี่ด้านหลังมีรอยฉีกขาดยาวส่วนสุเทพแขนซ้ายเป็นแผลขนาดยาวและลึกใช่เล่น แค่รอยขีดข่วนนา กำพลยังมีแรงหัวเราะแม้จะต้องพิงต้นไม้ประคอง ดูท่างานนี้พวกเราคงเป็นพี่น้องกันแล้วทั้งร่วมเลือดร่วมเนื้อกับหมีตัวเดียวกัน สุเทพยิ้มแม้จะปวดแสบปวดร้อนไปทั้งแขน ใช่ พี่น้องกันตั้งแต่วันนี้จนวันตาย นั่นคือจุดเริ่มต้นของสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่าเพื่อนลึกซึ้งกว่าพี่น้องร่วมสายเลือดพวกเขาผ่านความตายมาด้วยกันเห็นทั้งความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวของกันและกัน และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ฉันรู้ว่า สุเทพคิดขณะนำทีมมุ่งหน้าเข้าป่า ถ้ากำพลถึงกับต้องขอความช่วยเหลือ เรื่องครั้งนี้ต้องร้ายแรงกว่าหมีควายแน่ ผู้ใหญ่ครับ เสียงผู้ช่วยดึงสุเทพกลับสู่ปัจจุบัน ทุกคนพร้อมแล้วครับ สุเทพพยักหน้ากวาดตามองทีมพรานที่รวมตัวกันก่อนสั่งการด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่ในใจนึกถึงกำพล หวังว่าเพื่อนรักจะปลอดภัย ถ้าใครเจอตัวคนร้ายอย่าเพิ่งเข้าไปจับ สุเทพเน้นย้ำนึกถึงคำสอนของพ่อกำพลที่ว่า ในป่าความประมาทคือความตาย ยิงปืนให้สัญญาณแล้วรอทีมอื่นมาช่วยเข้าใจไหม เสียงรับคำดังพร้อมกันสุเทพสะพายปืนพลางนึกในใจ รอก่อนนะเพื่อนอย่าทำอะไรบ้าๆคนเดียวเหมือนตอนเจอหมีควายคราวนั้น